มารีวิวไม้กวาดข้าวครับ
สาวแตนที่มารีวิวไม้กวาดเก่าพี่น้อง เทบอได้ทั้งสองทางเลย ตัวนี้เวลาเขากวาดเขาลงจากรถตัวนี้เขากลับมา เคลียร์เขาเนาะลองดู
เมื่อการใช้งาน
อันนี้เขาก็เคลียร์
ใช้ลงจากรถ
กองไงลงจากรถ แต่ขังนี้เขาก็เป็นสิ
ไว้แต่งเขาไว้ละตาก
ใจ
ขาสแตนก็ยังไม่แล้วอยู่
ทันแล้วอยู่พี่น้องรถพังก่อน ว่ามันนี่แหละที่เกี่ยวอีกเนี่ยเอาตัวนี้ขึ้นเลย มองตาเข้ากับศาลาพี่น้อง
ศาลาประชาคม
ศาลาบ้านเฮานี่แหละ โอ้ย ราคาบ่แพงพี่น้อง
ร้อยสามสิบ
จ้ะว่าเฮาบ่มีแนวออกเฮาก็ต้องซื้อเอา
อืม
พี่น้อง
ใช้งานมวนขนาดเนาะ
จะเอาเรียบจังได ปู ปู ปูมักยอก
<laughs>
สาวแต้นมักยอกพี่น้อง
กดทางนี้ลงไปอีก
จังน้อย เที่ยงสาวแต้นก็เก็บแล้ว ไปกี่แห่งกันเนาะป้าตุ้มเนาะ
แม่
ดังควบควบอ่ะ
ตากสองแดด
แต่มันนี่คือสีครึมๆนะพี่น้อง
นี่เขา ข้างนี้ยังหนาอยู่ กดมาใส่
ตักก็ได้
ตักก็ได้ขึ้นรถตักเลย
ได้มา
ตักมาใส่ นี่เป็นศาลากลางบ้านเฮา
ศาลากลางบ้านพี่น้อง เอาแพรมาปู
บางคนเพิ่นก็ไปตากในถนนเนาะ
ฮะ
บางคนก็ตากในถนน
จ้ะ
แต่เฮาตากอยู่ในศาลาดีกว่า นี่เป็นช้างเขาหมู่บ้าน
นี่ ออก
คลิปนี้ก็ไม่อย่างไรครับมารีวิวให้พี่น้อง
จ้าส่ำนี้ละพี่น้อง
มาใกล้ๆให้กวาดเฮา ถ้าคนอยากไปเลียนแบบเฮ็ด ถ้าใครมีอุปกรณ์เฮ็ด
ถ้าเขามีแนวออกเนาะ
นี่เขาจะใส่ ใช้สปริงก่อนนี่
ได้ได้ได้
ใช้สปริงเฮ็ด คือเอาเล็กเล็กเส้นก็ได้มาดัด ดัดไปกับ คือสปริง ด้ามก็ทำจากเหล็กขึ้นมา
โอเค ทำนี่ละพี่น้อง
ครับใครฝากกันคลิปหน้าครับ